ฮะ อะไรนะ BCPG ล้างพอร์ตโซล่ายุ่น บุ๊ก Q สอง กำไรพิเศษ สองพัน ล้าน
BCPG ขายโซลาร์ฟาร์มญี่ปุ่น หมดเกลี้ยง เก้า โครงการให้บริษัทยักษ์ใหญ่พลังงานหมุนเวียนจากเดนมาร์กมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท พร้อมบันทึกกำไรพิเศษ สองพันสามร้อย ล้านบาท ไตรมาสที่ สอง ทันที ด้านโบรกคาดดีลนี้ ดันกำไรสูงสุดสุทธิปีนี้พุ่ง สามพัน ล้านบาท โต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย เก้าจุดสอง บาท
ซึ่งในปัจจุบันราคาของ BCPG ถือว่าเป็นแนวโน้มลงทุกระยะหลังจากที่หลุด สิบ บาทมา และตอนนี้อาจจะเจอแนวรับระยะสั้นที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ ถือว่าเป็นแนวรับระยะสั้นที่ทำให้ราคามันดีดกลับขึ้นมายืนเหนือ หก บาทได้ ถ้าหลังจากนี้ราคาไม่หลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วยืนเก็บหุ้นได้ในกรอบ ห้าบาทเจ็ดสิบ กับ หกบาทเจ็ดสิบ หรือ เจ็ด บาทได้ ออกข้างไปได้เมื่อไหร่ โอกาสที่ราคาจะขึ้นไปที่เขาบอกเป้าหมายที่ เก้า บาทก็จะมีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเรารอดูการรับอยู่ก่อน ซึ่งถ้ารับอยู่แล้วออกข้างได้ ยืนไม่หลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อและใช้ stop loss หากว่าหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ เพราะถ้าหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ โอกาสที่จะลงไป ห้า บาท สี่ บาท สาม บาทได้จะเกิดขึ้นต่อไป แต่ถ้าไม่หลุดแล้วยืนรับได้ออกข้างได้แถวๆ ห้าบาทเจ็ดสิบ น่าสนใจครับ แล้ววันใดวันหนึ่งราคาทะลุ หกบาทเจ็ดสิบ กับ เจ็ด บาทได้เมื่อไหร่ มีสิทธิ์ที่จะ rebound ขึ้นไปที่ แปด บาทและ เก้า บาทต่อไป และมีโอกาสถึงเป้าหมายที่เขาให้ไว้เช่นกันครับ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ